เอาอุโบสถหลังงาม ของวัดพรหมวิหาร บ้านฝายหินอุโบสถใหม่ เบื้องหน้าที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดหนองบัวลำภูนะ เพิ่งกำลังสร้าง <laughs> บ้าดอลังการงานสร้าง บ่ธรรมดาเด้ อุโบสถใหม่ อุโบสถหลังนี้ เสาแต่ละเสาเนี่ยกอดบ่หุ่มเลย เนี่ยกอดบ่หุ่มเลยเห็นบ่ กอดบ่หุ่ม <laughs> มันเป็นจั่งใด <laughs> ป้าดตัว นี่แหละตัวบุญเป็นจังซี่แหละตัวบุญน่ะ
มันต้องมาลงมาน้ำกันได้ล่ะตามสั้นล่ะ
อืม
ยึดตัวเดียวกับโค้งเข่งดอกเจ้ากล้าขึ้นบ่บัดนี้
เฮ็ดอีหยังมันบ่เนี่ยพระส้น
หยัง
เฮ็ดอีหยังมันบ่เนี่ย
เอาเพิ่นสิมั่งลงให้มันดูสวยงาม
โอ้มางลงอ๋อ
นั่งลานเอาลง
อืม
วันนี้ก็เต็มมาขึ้นมองขึ้นไม่ล่ะ
อ๋อ
พ่อผู้ใหญ่ครับทุกคนบอกกับลงมาเสร็จ
โอ้
ไต่ไปไต่มาเอา ลงทีละ
เขาทาบ่สั่ง
ใช่ นี่บ่
สร้างเขาทาบ่
เขาทาอยู่นี่บ่ซุปนี่บ่
ว่านสิเฮ็ดบ่เป็น การลิ้นที่กิน
โอ้ยเขาเจ้ามันคำนวณออกมาในคอมพิวเตอร์เนาะ
เนาะ
อืม
คักเนาะ จังพวกลิบนี่คือมาหยังเนาะยังคิดอยู่ ก็ได้มายกให้เขาทา
อืม มันล่มคนสิสะอ่อนตอนมันขึ้นเบิดเนี่ย
มันขึ้นแล้ว
แม่น มันสิงามเบิด
นะ
อ้าว
เนี่ยเขาไปจับ
นี่ไปเมียไปหนึ่งเขาแล้วบัดเนี่ย คนที่เริ่มสะอ่อนตอนมันได้ขึ้นเบิดแล้ว ไม่ ทำไม้
เฮ็ดแล้วก็บ่เอานี่
มันหันมันดินได้อันนึง
ยกขึ้นแล้วนี่บ่ยกขึ้นแล้วสิได้เปลี่ยนกัน
มันถูกแล้วแม่ คันเอาหยังอัดมันสิบ่ได้อยู่บ่พวกนี้เนาะ
สิยกขึ้นซ้อยมันเต็มซื่อๆตรงเนี้ยเฮ็ดว่าทัน
โอ้มันขัดบ่ทัน
มันเฮ็ดมัน หลายอย่างโพด เกี่ยวรัดข้อมัน
ท่านก็จะเอาขึ้นสำรอง
ไม่แค่นมันก็มีแล้วนะ
โอ้ยังบ่ทันได้เฮ็ดซื่อติพอ
อันนี้เฮ็ดมื้อนึง
งวดรุ่นต้องสิ
คันมันวันที่12ย่นไปวันที่15จังซี่ท่านนะ
โอ้
ท่านยังยับบ่ได้
เฮ็ดโบก็บ่ทัน
คือมัน ฝานดอกค่าเดียวเป็นเกียร์มันก็บ่โดดผมไม่สาน
อันนั้นไม่บกดิพ่อตา
ละไม่บกมันบ่ดี
อ๋อมาแต่ไหนมาแต่ไหน
เนี่ยมันกินบ่เศร้านี่ผู้สว่าตัวเดียว อย่าคือว่ามันสิ
เอามันใส่น้ำแล้วมันบ่ตายอยู่
บ่ตาย กินมาไม่เอง ถ้ามันในมันก็เนี่ยแช่น้ำ20 ปีก็บ่เน่าบ่ เปื่อย เขาจกขึ้นมาสดคือเก่า
โตยังกินมันพ่อใหญ่
ด้วง
คันว่าด้วงกับว่าแม่น
ดวงตัวยาวๆคือมันจ่อ
คือหมอด
โอ้หมอดไง
เป็นคือหมอดเนี่ยหมอดใหญ่
หมอดพัฒนา
ไอ้ตัวมันถือไงก็มันกินเขียวเด้เนาะ
โอ้ย มวยมันก็ใหญ่
จังหวะที่เห็น
เอายาใส่บ่ได้บ่พ่อตา
ว่ามันซ้ำกันกับมันเทียนน้อยเทียนแดง
เอาจังหวะ
มันตัวมันเป็นแม่กอกเนาะ
น้ำก็น้ำยา
ก็เบิ่งนี่ล่ะฮู้มันเนี่ย มันนี่เข้าฟักคล้ายๆกับแม่กอกเขานี่ ก็ที่เห็นที่แรกก็ ที่ต้นพระยลีบไปเอาเขาลักเอาของเราไปเลี้ยงนี่ เฮ็ดห้องศาสตร์ กินจนหมด เฮ็ดห้องศาสตร์ตามศาสตร์
โอ้พ่อเป็นมันคือเจ้าอยู่หั่น
เนี่ยก็จะกินนี่คือกินไปเรื่อย
นั่นล่ะอันของเฮาน่ะ
เอออัน
ห้องน้อยสองอันน่ะ
ๆนั่นละ อันไม่บกกันกินไปจนหมด
โอ้ยเป็นจังซั่นสิ
งาน
เอาทานได้
ท่านกับท่านก็ติดตัวกันนี่ตัดไปก็จะไปพูดกันแล้วแก้ไป อันนี้เต่า เพราะฉะนั้นก็เอารถไมคโครมาจกเป็นร่องจมลงจมลง
ซุมนี่ติพ่อใหญ่ว่า ซุมนี่ติเพิ่นสิยก
ผม ถ้าสีไม่อีกสองรอบ
เอา มันรูปประคำน้ำกันนี่แหละ
ท่านบ่ถึงเด้
มั่งออกเป็นเท้ากันลานไปเลย มันข้าไม่
มันสิงามตอนเพิ่นเอาไม้ขึ้นเบิด
แม่นอยู่
เอาไม้ขึ้นเบิด
แต่ว่าการทาสีเขานี่มันจะทันบ่
ท่านมันก็ท่านมันก็
คนที่สะอ่อนตอนมันก็จะเฮ็ดมุงเฮ็ดหยังแล้วนะ
เอาต้นไหนขึ้นกับคนนี้สะอ่อนนั่น
แม่น
ต้นหน้าหลังเนี่ยข้างหน้าไม่หลังดอก
แต่ว่าทั้งไหนทั้งหน้าทั้งหลังมันบ่
เออทั้งหน้าละหน้า
นั่นครับ
นี่เริ่มงามแล้ว
ถ้าคนหน้าโยมจะขึ้นเพื่อผม
ฮ้อนครับฮ้อนแน่
แก้วขึ้นไปบวชนั่นนะ
เด็กที่บ่ได้บ่พอ
บ่พอแล้วบ่มักน้ำ
วันพลาดอยู่กับบ้านน้ำ
แล้วมันก็ คันว่ายาก็สิมันสิเป็นตะเบิ่งบน
มันยังก็มาเปิดเปิดเปิดเขา
โอ้ยมันขัดอีกมันไม่ยาหรอกขัดอีกได้บัดนี้สิบ่ทันอีกได้
ตัวนี้หลีกไปเฮ็ดไว้แล้วมันเฮ็ดยาก
แตกกาบหยวกนะเตรียม
เฮ็ดได้ได้มัน
แตกกาบหยวกไหม เนี่ย
เฮ็ดได้ได้
เมื่อออกไปแล้วได้ก็ละ เนี่ย เราไปโอบไปท่าไว้
เกียร์นั้นมาได้อ่ะ
ที่หยัง
เกียร์มอดใหญ่แล้ว
เนื้อมอดใหญ่ละจอมันน่ะ เนี่ย
ออกเป็นแผ่นเป็นกาบออกเลยแหม
เงียนหมดเลย
โอ้ยข้างในเป็นแน่เลย
นี่แหละเขาจะว่าไม้บกมันเลยบกลงบกลง
เนี่ยตัวมันก็สิ
เป็นหมอกๆนะตา
ขี่มันแล้วหั่นน่ะ
ขี่มันน่ะขี่มอด
บ่ข้างนี้ก็
หั่นละขี่มัน
เป็นมอดเป็นมอกมัน
คือบอกว่าหันกว่า
แค่นมัน เนี่ยเวลาไปที่เขียงนี่ฝาได้เขียงไว้ขามมัน ที่ฝาอยู่
เป็นนายกเสาร์วันที่12
ไม่ยังจะว่าไม่
เมษายนเตรียมงานช่วยกัน
เป็นแก้นดำๆมันว่าแก้นไม่ขำมันไม่ขำราคาหน่อยเดียวกันมีแก้นอยู่ตลอด
เจ้าคือฮู้ กูอยู่กับไม่คือบ่ว่าเนี่ย
ว่าอยู่กับเงี้ยนไม่บกปาดเอาต้องแก้นดำมันว่าไม่ขำแก้นดำย่างดีมันว่า
เอาคือทีมนี้
หลวงพ่อลิน หลวงพ่อลิน
นี่ละ
มาเบิ่งอันนี้เร็ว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 
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
มาเบิ่งอันนี้
มันแตกออกเนี่ย
มาเบิ่งนู่นนี่
ใส่ได้บ่
มันสิบ่ได้ไปหาเสาไม้ติบานนี่
เอายกขึ้นรถบ่เป็นหยังทางเลย ว่าเจ้านี่ของเขาเนี่ยมันสิเปลี่ยนอยู่
มันบินแล้ว
หูขาบออกวันนึง
ว่าเสานี่สิเปลี่ยนอยู่บ่เป็นหยังเอาขึ้นเลยถ้ารถ
เอาขึ้นประดับขอด
มันอยู่ขอบอยู่นะบ่เป็นหยังเปลี่ยนบ่ยากตัวนี้เดี๋ยวไปยกเสาหนังเอารถเท่ากันยกออกอะไรกันเปลี่ยนได้นะบ่เป็นหยัง
แม่นบ่
บ่ใช่เรื่องยาก ว่าเขาบ่ได้ต่อตะปูจักกันบ่ได้เยี่ยม ก่อนก็ป๊อกๆเอารถ
กล้วย
ว่าแต่มีเช่น
ฟาดลูกน้องเฮ็ดผิดอยู่มัดมือ
สองอันสามอันบ่ได้
สองอันตามแล้วต้องหามหอกหามเขาอยู่
เดี๋ยวมาใหม่เบิดบานนี่
เนี่ยตัวกับผิดแล้วเดี๋ยวจ่อผม
เก๋
จะได้บ่
เก๋ยิ้มมีหยังเก๋
งามซ้ำนี่บัดนี้ได้
ยิ้มมีหยังเก๋
โกหน้าโถบานนี่หน้าดอก
ฮะ มา
บ่นั่นตะข้อ
บ่มาจั่งใดเนาะมือวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่เอา วันที่หยัง วันที่หยังก่อน ฮะ
17
17โอ้
นั่นได้เนาะ ตัวงามซ้ำแหม
จะบ่ทำยังร่ำผิดเนาะรับผิด
ตัวงามซ้ำ
งาม งานที่เดียวปีนมาแต่กันตก ปีนไปตกวัน ไว้ผมมาถือคู่
เอากับ ปีนทางบากไม่มันบ่ได้สิ
คือคนตัวเนาะ
ห่างกันอยู่บ่แม่นบ่บากก็ได้ ห่างกับตอกไม้อัด
เส้นก็ว่าเอายึดนั่นน่ะ เนี่ย อันผู้เห็นนั่นมันจะ หัวก็ยังอยู่ตัวนั้น
ได้อีกอันพ่อตา อันตั้งหน่อย
บ่รู้เพราะท่านได้เสียกมัน
หลายเติบอยู่
ก็สิร้อยกว่าอยู่ดอก
อ๋อ
ก็สิกว่าอยู่ดอก
สิได้ซอยดาวก็สิได้น้ำตังนี่
เฮ็ดเปี้ยกี้กับกี้จักสองสามอันแน่
มันก็เสียดูแท้
เฮ็ดไป
ก็อยากได้ก็เก็บไปจับไปโลดตัวเนาะ
บ้านล้าน
พ่อแมนเราอยากให้ ของเราโดยตรงนะพ่อตา เราอยากว่านี่ไข่ของมณีด่วนโดยตรง
ไม่ก็จับไปพ้นละตัวเนาะก็
จักระยาน
ก็จะจับบ่มูนี่ไปโลด
เออก็จับเอาเลยเนาะ
มื้อนี้ไปเพิ่นตัวนั้นก็มันเมื่อก่อนมันก็บ่มีเวลาแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
เนี่ย
กี้ มือที่12
อืม
ก็เลยรอดโต
เออ
โอ้เพิ่นสิเห็นมา
ก็ได้มาเฮ็ดลงท่าน มันอยากได้
ไม่แดงบ่นี่ฮะ
เนาะ ไปดูตัว
ไม่ดูไหนไม่แดง
ดูไว้ ไปดูท่าสีเนาะ อันนี้คือบ่เอิ้นเนี่ยกันไม่ของกัน
ไม่แดง
เนี่ย
แดงกันล่ะ
ไม่พระเอกคนต้นนี่
กรุงศรีวิไลสิ
กรุงศรีวิไลพุ่นล่ะเนาะบ่เป็นสมบัติ
ในกรุง
นี่ครับกึ่งออกเสี้ยนออกว่าแม่นหน่อยเด้อหั่น
โอ้ มาแต่บ้านบ่มีบ้านนั่นทางบ้าน เขาอ่ำสิต้น
อีหยังตัวนี้มันปองแปงปองแปงอยู่สิ
ต้นนั้นมันจึงมาโอ้แม่นนี่ดอก เหนียวนี่ตากแดดกำลังไหลออก
เอาของ
ต้นนั้นมันจึงน่าตะเถียนสิ ต้นนั้นจึงมาแต่
เอามาเบิ่ง
เอ้า ผู้บ่าไปใช้เอาเสือคุ้มหนัง
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเตรียมงานเพิ่นเฮ็ดโบสถ์ใหม่ อุโบสถใหม่
ตัวน่ะบ่ได้อ่ะ ตัวนี้
วัดพรหมวิหารบ้านฝายหิน
มาเตียนเนี่ยอุ้ยงาม
เป็นอุโบสถใหม่ที่ใหญ่
อ๋ออีกตัวหนึงที่เฮาไปเบิ่งมื้อนั้นไม้ทึกน่ะ
เป็นลอด
ไม้ทึกใหญ่
ทางใต้น่ะหมายความว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ลอดลอดน้ำตามเทศกาลปล่อยให้คนลอด แล้วก็เทิงนี่มันจะมีพระพุทธรูป ทองคำ
สองคนยังบ่หุ่มเลยนะ
แม่นแล้ว
เที่ยง
อุโบสถใหม่แบบเชียงทอง
เนี่ยซ้ำ4 เมตรนี่ตัวนั้นมัน5เมตรได้อยู่5เมตร5เมตร
นะใหญ่ครับ เครื่องมืออุปกรณ์
โอ้ย
หลายเฮ็ดเองพระคุณเจ้าเพิ่นพาญาติโยมเฮ็ดออกแบบ เอง เฮ็ดเอง
ออกหลากหลายเนาะ
เอาสาธุสาธุน้ำเพิ่น
เก้าต้น